สวัสดีจ้า วันนี้จะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือโกดังพระรามเก้าก๋วยเตี๋ยวเรือที่มีส้มตำและส้มตำเขาอร่อยมากของเขาจะเป็นวิวสวนนะคะ
ร้าน วิวร้าน
คือสวยมากแล้วก็ร่มรื่นมากเลยร้านไม่ร้อนเลยนี่ค่ะที่เด็ดของเขาก๋วยเตี๋ยวเรือโบสั่งเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นมานะ
และ
อร่อยทุกอย่างเนื้อตุ๋นเครื่องในตุ๋นของเขาเนี่ยนุ่มละลายในปากเลยค่ะ
พวก
และนี่คือส้มตำที่เราสั่งไว้จะบอกว่าส้มตำของเขาอร่อยมากและครกละแค่หกสิบบาทเช่นตำคอหมูย่างเนี่ยหกสิบบาทคือจานใหญ่มากทอดก็แค่หกสิบบาทก๋วยเตี๋ยวเรือธรรมดาอันนี้เป็นเนื้อนะคะห้าสิบบาทที่โบสั่งมาจานก็จะเล็กน่ารักปุ๊กปิ๊กลองว่าอร่อยมากทุกคนอยากไปลองนะคะ
หรือ อย่าง ไก่
ร้านอยู่รามคำแหงสิบสองนะคะ อยู่กลางซอยไกลกันกับไก่ย่างพระรามเก้าคืออร่อยมากราคาไม่แพงทานได้นะคะ
ไก่ ที่สำคัญบรรยากาศในร้านคือดีมากๆ ดีสุดๆไปละและดิฉันก็จะลากันไปกับคลิปการรับประทานของดิฉันนะคะ อ้าว สาวเสียงมา เริ่ม